สวัสดีค่ะพิชานะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับคลิปพาเที่ยวนะคะ วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวในย่านพระนครนะคะ ซึ่งย่านพระนครเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายโซนมากๆเลย ซึ่งมีที่เที่ยวมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลย วันนี้เราก็เลยจะทำตัวเป็น feel นักท่องเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวในย่านนั้นกันค่ะ วันนี้จะไปในโซนกำแพงวัดพระแก้วและมีร้านอาหาร และมุมถ่ายรูปสวยๆเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านหมูปิ้ง เป็นหมูปิ้งที่ราดกระเทียม หมูปิ้งที่มีน้ำชุ่มฉ่ำแล้วก็เขาก็จะโรยกระเทียมให้ด้วย เรามาชิมกัน อร่อย ไม้ละ13 บาท อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมาก งง ไม่น่าเขาถึงต่อคิวกันอ่ะ อร่อยจริงอยู่ถัดจากโรงเรียน
เบญจมะ
เบญจมราชาลัยนะคะ อยู่ตรงเกาะกลางตรงกลาง มาถึงก็จะเจอเลยอยู่ไม่ไกล แล้วก็อาจจะต้องต่อคิวนิดนึง เอ้า
ใช่แล้วครับ
อร่อยไหม ซิส อร่อยไหมคะ อร่อยเนาะ อร่อยใช่ปะ เหมือนบาร์บีคิวเลยอะ ใช่ไหม เหมือนอะไร
เหมือนหมูปิ้ง
เอ้า วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อุณหภูมิประมาณ 27 องศา แล้วก็แดดเป็นสีขาวเลย เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปกินร้าน โกปิ เฮียไก่ถี่ตรงเสาชิงช้า เป็นร้านอาหารเช้า เปิดตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 2 โมงนะคะ ก็นักท่องเที่ยวก็จะต้องมากิน คล้ายๆ American breakfast อะไรอย่างเงี้ย
เผ็ดนิดเดียวได้ปะ
รอคิวนานมาก
เผ็ดนิดเดียวได้ปะ
ข้าวไข่กระทะ ข้าวไข่กระทะ ไก่ แปลก เฉยๆมีข้าวราดหน้าไก่ อร่อยแบบ ใส่ค่ะกินเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านรอนานมาก คือมันมีแต่นักท่องเที่ยวจีนแล้วก็อาหารก็คือทำช้ามาก จริงๆโต๊ะมันแบบ คนเขาไม่ได้นั่งกินนานขนาดนั้นแต่ว่าเขาเสิร์ฟอาหารช้า ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป กำแพงวัดพระแก้วนะคะ ไปถ่ายรูปตรงฝั่งกระทรวงกลาโหมนะคะที่เป็นตึก กำแพงสีเหลืองๆค่ะ สวนรมณีนาถนะคะ ไม่เคยมาเลย เหมือนมาเที่ยวฮ่องกงเลยอะ ตอนนี้อากาศดีเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศเลย สุดยอด
เนี่ยดูแบบคลาสสิกป่ะนะ
คือไทยแลนด์ มันสวยเหมือนกันนะ อันนี้คือมาแบบ เป็น tourism โอ้โห ไม่เคยมาตรงนี้เลยตั้งแต่เกิดมา อันนี้นะคะเป็นอนุสรณ์ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เป็นร.4นะคะ สามารถมาสักการะบูชาได้ ถัดไปจะเป็นกระทรวงกลาโหมนะคะ ตึกสีเหลืองๆนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปถ่ายรูปกัน <laughs> คนบ่น กระทรวงกลาโหมก็คือ ตรงที่เขามาถ่ายรูปกันตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็คือเป็น พระราชวังสราญรมย์อีกด้านหนึ่งที่ติดกับกระทรวงกลาโหมนะคะก็เป็น feel ตึกสวยมากเลยตรงนี้เหมือนต่างประเทศเลยอ่ะ มาถ่ายรูปกันได้นะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวตรงนี้คือบรรยากาศมันดีมากๆเลยค่ะ คือมันสวยมากวัดพระแก้ว ทำไมเราไม่ค่อยได้มากัน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดไฮไลท์ของวัดพระแก้วนะคะ ลมดีมาก เราจะไม่ได้เข้าไปในวัดนะคะ เราจะเดินแค่รอบนอก สวยมาก ตอนนี้กำลังจะเดินไปคาเฟ่นะคะ ชื่อคาเฟ่อิ่มในเมือง ที่ส่วนใหญ่เขาก็จะมาเที่ยวกันตรงนี้ เดินออกมาประมาณ 600-700 เมตรค่ะ จากแถววัดพระแก้วนะคะ นี่นะคะคาเฟ่อิ่มในเมือง ร้านบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ มีชั้น2ด้วยนะคะ ตรงหน้าต่างก็จะเห็นเป็นวิววัดแบบนี้ เขาตกแต่งได้เก๋มากๆ เอาบ้านเก่ามาผสมกับ พวกทองเหลืองอะไรเงี้ย มันดูแบบสะท้อนแสงสวยมาก แต่ว่าราคาเครื่องดื่มแรง ตอนนี้เรามาจบลงที่ร้านข้าวต้มเพ่งเพ่งนะคะ อยู่แถวแถวบางลำพูเป็นร้านข้าวต้มดังและเก่าแก่มากๆ ขับรถต่อมาจากแถวเสาชิงช้าอีกประมาณ10 นาที เมนูที่สั่งมาวันนี้ก็คืออยากจะแนะนำ เมนูยำจับฉ่ายวุ้นเส้นค่ะ ปกติไม่ชอบกินยำจับฉ่ายไม่ชอบกินจับฉ่ายเลย แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าดังมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อร่อยมาก มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวเผ็ดเหมือนยำเลยอะแล้วก็ คือแบบ อร่อยเลย กินหมดได้เลย อันนี้เป็นปูก้อน ปกติมันปูก้อนผักพริกเผือกนะคะ แต่ว่าไม่มีถั่ว ก็เลยได้เป็นเห็ดแทน ลองชิมดู ปูเป็นก้อนเลย รสชาติเข้มข้นมาก มะเขือยาวผัด เต้าเจี้ยวนะคะ ไม่ชอบกินมะเขือยาว อร่อยอีกแล้วอ่ะ มีโหระพาด้วยมันเหมือนผัดกะเพรา ผัดกะเพรามะเขือยาว รสชาติดีมาก และสุดท้ายก็เป็นเมนูเบสิก ก็คือผัดผักบุ้งหมูกรอบนะคะ แนะนำเลยร้านนี้อร่อยมาก ต้องมานะคะ